กัดกันคือกัน
มื้อเช้านี่แม่น เป่าเป่าตาเป่าเป่า
กัดกินว่าบาดนะ
เออ เออเป่าเป่าโอ้มายายเป่าให้ลูกมา โอ้มามามาโอ้ยไหนลูกไหนไหนเอาหนูเอาเพชรเป่าหน่อยลูกเพชรเป่าลูกเพชรเป่าเออโอเคโอ้ยแม่ตา โอ้ยตาของแล้วของอิดอีกแล้วเนี่ย
กระโดดเตะ
เออเออโอ้นี่โอ้กระโดดหนูกระโดดแล้วลูก จ้าไม่เป็นไรแค่นี้ไกลหัวใจลูก ไกลหัวใจเราต้องเข้มแข็งลูกเราเป็นลูกผู้หญิง เออจ้า โอ้
สมองเล็กน้อยยังสิดีก็เจ้า
นอนหัวตะตื่นนี่ข่อยไปตลาดกลับมานี่ข่อยก็สิไปอาบน้ำให้หลานข่อยตัวบัดนี้ข่อยไปงานอสมตั้งมื้อเช้านี่ ไปทำความสะอาดอนามัยมื้ออื่นก็สิมีเลี้ยงงานเลี้ยง โอ้ยอะไรลูกไหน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  ฮับพ่วงหายโอ้ยเก่งเก่งเก่ง มาให้ยายเป่าให้ว่าได้เหยียบดอกตะวางเพชรด้วยกันเออ นั่งนั่งนั่ง เบิ่งไว้ข่อยนะเด้อ ข่อยก็ว่าสิบ่นั่นดอกยายนี่มันเฮ็ดเบ้าเป็นโพดอีพ้อยหรือว่ามัน เออ เออ ว่าบ่ชอบอีพ้อยพะนะ อ้าวข่อยบ่ให้เจ้ามาสอบจากอีเด้ออีเพชรข่อยก็บ่ให้เจ้าสอบเด้อแม่ใหญ่อันนี้แม่ใหญ่เพนซื้อเพนอยู่ดอกข่อยว่า ข่อยบ่ให้เจ้ามาเลี้ยงซอยข่อยดอกแม่ใหญ่เพนงั้นเจ้าสิเป็นคนใจจังสิใจดำโพดเด้อ
อีเพชรนี่เปีย
เออนั่นแม่ว่าแม่ข่อยว่า เอิ้นอีเพชรในเปียงพะนะ มันก็เป็นตะเอิ้นอยู่เด้คันคนบ่มีจิตใจดีๆพุ่นน่ะเจ้าก็เบิ่งแน่พุ่นนั่นนั่นนั่นเจ้าเห็นบ่นั่นอีพ้อยเต้นอยู่นั่นพี่น้องนั่นนั่น นั่นล่ะผู้สั่งความให้โลกสดใสนั่นมุเจ้าเบิ่งมุเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่ง ข่อยสมาศูนย์แท้ ขอดาวนะเปียงข่อยคือได้แต่ศูนย์ <laughs> หลานข่อยแม่ เบิ่งแน่ ข่อยละศูนย์ให้ คอมเมนต์หนูอื่นข่อยก็ทั่วไปอยู่ธรรมดา
แล้วเจ้าจังค่อยเบิ่งเลียดข่อย
เออ เลียดข่อยก็มี
ข่อยเที่ยวให้เบิ่งดอกเลียดข่อยแบง
ปลาหอดจังไรมันนี่แม่ป้าดข่อยมาเงิดแต่เจ้ามีสิทธิ์หยังมาว่าหลานข่อย ให้ผู้ข่อยเลี้ยงเพียให้ข่อยว่าน่ะมันจังบ่ผิด
บ่ปล่อยบอกใจดิ
<laughs> ลูกเคยข่อยก็หังเว้าบ่ม่วนลูกเคยข่อยเว้าอีหลีเด้อบ่คือข่อยกับลูกเคยกับลูกแอนแล้วยังคือหมู่ข่อยเป็นคนจิตใจแบบปากกับใจตรงกันไหมพี่น้องเว้าออกไปเลยแม่ค่ะบ่ได้ไป โต้แหลบ่เป็นแม่พี่น้อง เว้าจังใสจังสั่นเลย เจ้าบ่มัก อันคุณพลอยข่อยนี่เจ้าก็บ่ต้องมาเบิงลูกหลานเนาะอู้เจ็บบางไหนลูกคำพูดน่ะ เอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บบาดสิลูกหลานดีมึงไง
ว่าบ่
ฟังนี่แหละเดี๋ยวยายจะไปเอาอาบน้ำให้แล้วยายหัวตะแล้ว
นี่อันนี้
โอ้อันนี้นี่เห็นว่าอันนี้นี่มันแผลเก่ากำลังสีเซาอันนี้มันมืนล่มเด้พี่น้อง เหยียบของเลนของเลนหลายโพดโอ้ตรงนี้ก็แม่นติลูก ฟัง
ปาปาป
โอ้ฟังหายหายแล้วค่ะ หายแล้วค่ะคนสวยของยายโอ้ยอะไรอะไรอีกลูกอะไรอีกมาแล้วมาแล้วโอ้ยไหนไหนไหนเจ็บตรงไหนลูกเนี่ยตรงไหน โอ้ยายเป่าให้ โอ้ตรงไหนลูกตรงไหนตรงไหนลูกตรงไหน
เปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เหรอลูก เปลี่ยน อ๋อเปลี่ยน ลูกข่อยหักคอ
แล้ว
อันจริงแล้วจีลูก เก่งหลายกินข้าวมันไก่ย้ายซื้อข้าวมันไก่มาให้กิน กับข้าวหมูแดง จ้า จ้าเองเก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก โอ้ยปล่อยย้ายนี่เฮ็ดให้ข่อยขึ้นจนได้เว้ย <laughs> พูดน่ะข่อยได้ดาวหลายเราเห็นบ่ขอบคุณค่ะ <laughs> หนู ขอดาวให้ยายหน่อยอ๋อหนูนี่งวกปึ๊บบัดนี้ <laughs>